เดี๋ยวนะครับ เอาเอาเอาตอนนี้สคริปต์ก่อนแล้วนะก่อนก่อนคนอื่นจะมา
โอ้โฮ
มาไหม
ร้องร้องเพลงให้กำลังใจ
นี่คืออะไรนะครับเอฟ ซี นะครับเนาะ
มาแม่มาเบิดแล้ว
ร้อง
เออ
มามามา
ร้องเพลงให้กำลังใจของอ่าทนายสงกาก่อน
เออดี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 
อื้อฮือนะ
เพลงอะไรเพลงอะไรลูกเพลงอะไร
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน
โอ้โฮ โอ้โฮ นะครับ
อย่าใจ
งง
ร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที
โอ้พี่แดงฟังเลย
งง
พอแล้วครับ
งง งง
มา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 ฟัง
<laughs> งง
พบกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสืบพยานจำเลย วันที่สองนะครับ ในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสีขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ได้ สื่อสารมาให้คณะทนายความ ได้มีกำลังใจในการทำงาน เราได้ ทำงานอยู่ ในห้องพิจารณา ซึ่งท่านก็ ดำเนินกระบวนพิจารณาจนถึงหลังเวลาราชการต่อเนื่องกันมาหลายชั่วโมงหลายวัน วันนี้ก็เช่นกัน ก็เป็นเวลาหลังราชการ ล่วงมาหลายชั่วโมง เราจึงได้มาพบพี่น้อง ช้า คณะทนายความได้ ทำการสืบพยานลุงพลจำเลยที่หนึ่งยังไม่จบปากดี ก็ เพื่อให้เห็นว่า วันนี้ลุงพลเราได้พูดไป บ้าง บางส่วนนะครับทำให้สบายใจ พูดไปบางส่วนนั้นเป็นที่ชัดเจนว่า จำเลยที่หนึ่งทั้งจำเลยที่สองไม่ได้มีการวางแผนหรือได้ประโยชน์ใดๆ จากการเสียชีวิต ของ น้องชมพู่ คือประโยชน์โดยตรง นะครับ อันที่สอง ในช่วงเวลาใกล้ก่อนที่น้องจะหายวันที่สิบสามนั้นก็ไม่ปรากฏเหตุ ที่พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกัน พี่น้องทั้งห้าคนที่เป็นลูกเป็นหลาน ในชาญอย่างสมควรเนี่ย ไม่ปรากฏเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันในการที่ ก่อนน้องจะหาย ก็เป็นที่ชัดเจนว่า ไม่มีมูลเหตุจูงใจไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน แล้วเราก็ได้นำเสนอให้ศาลเห็นว่า ใน ในนอกจากที่จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วในทางตรงกันข้าม ในฐานะพี่สาวคนโต ของพี่น้อง ลุงพลก็เป็นเขยก็ยังให้ความใกล้ชิดสนิทสนม ทั้ง คุณสาวิตรีทั้งจุไลพร น้ำฝนนะครับแล้วก็คุณดลินแต่อะไรเนี่ยนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลก่อนเกิดเหตุมีความรักมีความกลมเกลียวมีสามัคคีกัน ทั้งยังปรากฏว่า ลุงพล ซึ่งเป็นเขยคนโตซึ่งเป็นป้าของหลานก็ยังได้พาผู้ตายและ หลายคน ไปเที่ยวหลายแห่ง รวมทั้งให้ความเอ็นดูในเรื่อง ซื้อขนมซื้อของเล่นให้ ครับ โดยสรุปก็คือว่า ทั้งลุงพลและป้าแตนก็จะให้ความเอ็นดูกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี เปรียบเหมือน ลูกหลานคนหนึ่งในตระกูลของตาชาญลาโพครับ ทำให้วันนี้ลุงพลได้พูดได้แถลงต่อหน้าศาลได้สบายใจขึ้น หลังจากอึดอัดมาเป็นเวลาเกือบสามปีไม่ใช่เกือบสามปีสามปีเศษนะครับสามปีกับหนึ่งเดือน ก็ยังไม่จบดีครับ นัดหน้าก็จะมีการสืบพยานฝ่ายจำเลยอีกต่อไปซึ่งได้แถลงไปเมื่อวานว่า ยี่สิบกว่าปาก ก็ก็ยังก็ยังคงเวลานัดเดิมฝ่ายจำเลยก็คงสืบจบภายในนัดหน้านะครับ คือพยายามจะให้ลุงพลป้าแตนแถลงหรือเบิกความให้ศาลเห็นว่า เป็นบุคคลที่ไม่มี เอ่อไม่มี จิตคิดคดไม่มีใจประสงค์ร้ายต่อญาติพี่น้อง ไม่มีมูลเหตุจูงใจใดๆที่จะกระทำการไปเช่นนั้น ครับแล้วก็ยังแถลงถึง ทางเป็นไปได้ว่าแล้วใครเป็นคนพาน้องไป เราก็ มีแถลงบางส่วนว่า น้องก็ชอบเล่นกับสุนัขชื่อปลาส้ม มันก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งก็เป็นได้ที่น้องจะวิ่งเล่นกับ สุนัขชื่อปลาส้มแล้วจน น้องหลงทางไปเรากลับบ้านไม่ถูกเราก็ระทดใจนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงพยายามจะให้ลุงพลป้าแตนได้แถลงเพื่อได้ความสบายใจความบริสุทธิ์ใจความจิต ที่ไม่คดจิตไม่ เป็นขโมยหรือที่ ภาษาเรียกว่าเถยจิตเป็นโจรนะครับ นอกจากนี้แล้ว ลุงพลเองก็ยังเป็นผู้มี จิตอาสา รวมทั้ง มีจิตที่เป็นสาธารณะก็คือ อุทิศร่างกายหลังจากตนเองเสียชีวิตไปอุทิศร่างกายให้เป็นครูใหญ่ของ โรงพยาบาลของนักศึกษาแพทย์ รวมทั้งป้าแตนด้วย นี่คือเป็นจิตที่ เอ่อ เป็นสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ได้ว่าทำเพื่อจะมาหักล้างกับที่ต้องคดีแต่เป็นจิตที่ เป็นกุศล จิตที่มีอยู่ในตัวตนของจำเลยทั้งสองของผม ครับในฐานะสำนักงานทนายความธรรมรังสี ก็ยังยึดมั่นเหมือนเดิมว่าเราจะไม่ทิ้งคนไข้ไว้ระหว่างทาง จะเดินไปด้วยกันจนสุดฝั่ง จนสุดที่ นะครับ โอกาสนี้เชิญท่านทนายสงกรานต์ครับ
ก็ขอขอบคุณ ยูทูบเบอร์และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คือในเนื้อของคดีนะครับ เริ่มสืบพยาน ตั้งแต่เมื่อวานสืบพยานจำเลยที่หนึ่งคือลุงพลนะครับ ปรากฏว่าสืบพยานไปเมื่อวานกับวันนี้ ยังไม่จบปากลุงพลนะฮะสืบสองวันแต่ไม่จบปากเพราะว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงมาก พยานหลักฐานมีมาก เฉพาะปากลุงพลก็จะไปสืบต่อวันที่สี่ กรกฎาคมนะครับ สี่กรกฎาคม เก้าโมงเช้าเมื่อสืบ ปากลุงพลเสร็จแล้วก็จะไปสืบจำเลยที่สองคือป้าแตนนะแล้วก็พยานอื่นๆตามลำดับที่นัดไว้นะครับ ในส่วนของคดีที่สืบพยานโจทก์มาแล้วก็ได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์ในคดี นะครับแล้วก็ในส่วนของจำเลยที่เหลือ จำเลยที่ยังไม่สืบพยานรวมถึงพยานจำเลย ในส่วนของพยานจำเลยก็จะมีพยานบุคคลธรรมดาและก็นิติวิทยาศาสตร์ในการหักล้างพยานโจทก์นะครับซึ่งได้ออกหมายเรียกไว้ทุกปากแล้วพร้อมสืบพยาน แต่ด้วยว่าการทำงานแต่ละวันนี้ก็ทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้า จนถึงเลยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันนะฮะก็ยังสืบพยานไม่จบนะแต่ด้วยเหตุ ว่ามีพยานหลักฐานจำนวนมากนะครับทุกคนก็ทำงานทุกฝ่ายก็ทำงานเต็มที่ แต่ในในการดำเนินคดีของทีมงานก็จะดำเนินคดีให้เสร็จภายในกำหนดนัดที่ศาลท่านนัดไว้ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะก็ขอขอบคุณแล้วก็ ดีใจแทนลุงพลและป้าแตนนะครับที่มี เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมาตลอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องคดีนี่รายละเอียดลึกในคดีว่าอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็เปิดเผยไม่ได้ครับเพราะคดีระหว่างพิจารณาคดีของศาล ก็ประมาณนี้ครับก็แถลงในประมาณนี้ก็นัดเจอกันอีกทีก็ประมาณวันที่ สี่กรกฎาคมเวลาเก้าโมงเช้า สืบพยานจำเลยที่เหลือต่อครับ
เชิญป้าแตนก่อนครับ
ป้าแตนนะป้าแตน วันนี้
เอาวันนี้ก็ คือ เบาเบาไปได้เยอะเพราะว่าลุงได้พูดไปเยอะแล้วสองวันใช่ไหมก็คือ
พูดสองวันเต็มๆยังไม่จบยังไม่จบคุณลุงคุณลุงยังไม่จบนะสองวันเต็มๆ
สองวันเต็มๆเลยก็คือเหมือนกับยังไม่จบอีก ใช่ค่ะก็คือเหมือนเหมือนเราได้บอกกล่าวหลายๆอย่างอ่าให้กับ ทางศาลเพิ่นได้รับรู้นะถึงไม่ว่าคือผลมันจะเป็นยังไงเราเราเราไม่อาจจะทราบได้แต่ว่าเราก็พูดทุกอย่างด้วยความจริงทั้งหมดออกไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เรารอมานานอย่างที่ว่านะคะ ก็ลุงก็ได้พูดไปแล้ว ส่วนของป้าก็ต้องรอทีหลังลุงก็เต็มที่ แล้วก็ฝากให้กำลังใจไอ้กำลังใจของทนายด้วยนะคะ ก็แล้วก็ลุงกับป้า ต่อไป ตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะ ที่เป็น แรงเขาเรียกว่าอะไร คอยดูแล คอย support ต่างๆนานานะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะลุงพล
เชิญลุงพลครับ
ลุงพลครับเชิญลุงพลครับ
ก่อนก่อนพูดมีใครอยากถามอะไรไหมครับ
อืม
มีใครจะถามอะไรไหมครับ นะผมถามกลับนะ มีใครอยากเป็นลุงพลบ้าง
เล่นมุกอะไรไม่มี
อ่ะ ถามก่อน
อยาก
นี่ผมถามกลับนะ
เหนื่อยมากลุงฟัง
ก็ ก็สองวันครับสองวันที่สองวันที่ลุงก็ได้ขึ้นพูดทุกอย่างนะข้อเท็จจริงทุกอย่าง
ลุงฟัง
นะครับ ต่อหน้าศาลท่านนะครับ ซึ่งเชื่อว่าศาลท่านมีเมตตาสูงมากนะครับ ในการที่จะพิจารณานะครับ คดีอาญาแบบนี้นะครับ ก็ได้พูดไป สองวันนะครับ ก็ยังยังไม่หมด
ไม่จบ
นะครับ ก็ยังไม่จบ
ครับ
ก็จะต้องไปต่ออีกทีก็วันที่สี่เดือนหน้านะครับ
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงาน สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับนำโดยพี่เบิ้มท่านสุรชัยชินชัยนะครับ แล้วก็ท่านทนายสงกา แล้วก็ท่านทนายชลอนะครับ ท่านเรืองปานนะครับ ที่เป็นทีมงานที่ทำงานเป็นทีมนะครับ ก็มีการปรึกษาหารือกันทุกทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับ จน ลุงป้า มาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยังคง ให้กำลังใจนะครับด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ทุกช่องไม่ว่าอยู่ที่นี่นะครับ หรือเป็นกำเป็นกำลังใจนะครับ ที่อยู่รอบนอกนะครับ ที่ ยัง เรียกว่ายัง เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ที่มีเมตตากับครอบครัวลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจอย่างที่ป้าแตนบอก ฝากเป็นกำลังใจกับทีมงาน กฎหมายธรรมรังสีนะครับ ของท่านสุรชัยชินชัยด้วยนะครับ ก็ถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ ข้อกฎหมายต่างๆนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ที่ สำนัก กฎหมายธรรมรังสีนะครับ ย้ำนะครับสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ไม่มีคำว่างานนะครับ ถ้ามีงานจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็
เคยเคยไป
ชัดๆก็คือเนี่ยครับ ก็คือโฟกัสมาที่พี่เบิ้มนะครับ พี่เบิ้มคือท่านสุรชัยชินชัยนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็จะมีทีมงานทนายคุณภาพที่อยู่ในสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากใจลุงพลป้าแตนนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามผมถามนิดหนึ่งนะฮะคือเรื่องนี้นะเรื่องคดีนะครับ ไม่มีใครถามผมถามแทนกันแล้วกันนะ วันนี้ณเวลานี้ลุงพลรู้สึกยังไงนะลุงพลรู้สึกยังไงที่ได้พูดสองวันเนี่ยนะ รู้สึกยังไงอ่ะนี่ถามถามแทนกันแล้วกันถามแทน
ก็
เอฟ ซี ทุกท่านกันแล้วกันนะ วันนี้ณณตรงนี้ณเวลานี้
ก็ตอน สองวันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่าโล่ง ที่ได้พูดความจริงทุกอย่างข้อเท็จจริงทุกอย่างเนี่ยต่อหน้าศาลท่าน อันนี้คือ ก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้ว มันจะจบยังไง แต่เชื่อว่าสิ่งที่พูดออกไปสองวันนี้ เป็นเรื่อง ข้อเท็จจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อืม
ในช่วงเวลานั้น นะวันนี้ผมก็ได้ เรียกว่า แทบจะโล่งหมดแล้วแหละ เพราะว่าก็เหลืออีกวันหนึ่งเพราะว่า
อืม
เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้อง โดนคำถามอะไรอีกนะครับ เพราะว่าฝั่ง ทีมงานทนายท่านก็ต้องเตรียมข้อมูลต่างๆ ที่จะต้องมามาติงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สองวันที่ผ่านมาอย่างที่ท่าน ทนายสงกาพูดนะครับ ก็รู้สึกโล่งนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้พูดครับ
ก็ผ่าน ก็ถือว่าเบิกความแล้วผ่านไปได้ดีครับ
ครับ
ก็ก็เบิกความผ่านได้ดีครับ
ครับ
เน้นย้ำนะคะ
ก็ก่อนที่
เบิกความผ่านไปด้วย
ก่อนที่
ครับ
ลุงพล
เหนื่อยนะเหนื่อย
จะแถลงต่อศาลต่อหน้าศาลวันนี้
<laughs> เหนื่อยมา
ลุงพลได้สาบานต่อพระสยามเทวาธิราช
ครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ลุงพล จะพูด ความจริงต่อศาล หากเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ลุงพลบอกว่าขอให้ ตายไปภายในสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้าลุงพลพูดความจริงต่อศาลขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ก่อนที่ลุงพลจะแถลงต่อศาล ได้กล่าวคำสาบานนี้ วันที่แล้วก็สองรอบเมื่อวานวันนี้ก็สองครั้ง ทั้งตอนเช้าและตอนบ่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงพลแถลงต่อศาลแม้มีความเท็จแม้แต่น้อยขอให้มีอันเป็นไปสามวันเจ็ดวัน ถ้ามีถ้า กล่าวความจริงต่อศาลให้พบแต่ความสุขความเจริญ เป็นสิ่งที่ลุงพลได้สาบาน ในห้องพิจารณาแล้วเป็นสิ่งที่ลุงพลได้ยึดถือแถลงต่อหน้าท่านจึงมีความสบายใจ
สบายใจ
นะครับลุงพลจึงมีความสบายใจจะเห็นสีหน้าลุงพลเราสบายใจในวันนี้
ก็ก็มีความสุขนะพี่นะ
นะครับ
ก็ก็โล่งไปเยอะเลยนะวันนี้
กล่าวสำหรับธรรมรังสีแล้ว
สองวัน
โดยหลักแล้วธรรมรังสี จะมีคุณธรรมเป็นหลัก ตามชื่อ ธรรมรังสีภายใต้นัยยะว่ารังสีแห่งธรรม เราจะยึดมั่นสิ่งนี้เราจะทำงานโดยยึดหลักคุณธรรมเป็นหลักครับ สุดท้าย ขอ เอ่อ อำนวยอวยพรให้ยูทูบเบอร์และก็ผู้เป็นกำลังใจผู้ติดตามทุกท่าน จงประสบ สุขโชคดีและก็มีความเข้มแข็งในสุขภาพพลานามัย แล้วก็ให้รักสามัคคีกลมเกลียวกันไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมแป๊บนึง
ท้ายไปท้าย
เพราะว่า เมื่อกี้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับการบริจาคร่างกายนะครับไม่ใช่เพิ่งทำนะครับ ลุงกับป้าเนี่ยบริจาคมาตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะ
ครับ
วันที่ไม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 ่เกิดเรื่อง
สี่ตุลา
ทำมาก่อนนั้น
วันที่สี่ตุลาปีหกหนึ่ง
ที่ทำมาก่อนแล้ว
ทำมาก่อนที่จะเกิดเรื่องคดีนี้
ใช่ครับ วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
บริจาคร่างกายทั้งหมด
ครับบริจาคให้สภากาชาดไทย
ประมาณนี้ไม่เดี๋ยวจะตกข่าว เดี๋ยวหาว่าเรามาทำทีหลังไม่ใช่ทำมาก่อนแล้ว จิตใจเราดีมาก่อนนั้นแล้ว
มีถามอะไรอีกไหมครับ
ก็นะคะจาก จาก จากใจ YouTube แล้วก็ไม่ว่าจากสังข้างนอกหรือข้างในนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ก็ขอขอบคุณทีมธรรมรังสี แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตน อ่าในครั้งนี้จนว่าจะสิ้นสุดนะคะ ขอพวกเราก็จะเป็นยืนให้กำลังใจต่อไป พูดแทน เอฟ ซี นะคะ
ท่านดูรอยยิ้มป้าแตนแล้ว มีความสุขนะครับ
มีความสุขมีใครถามอีกเลยไหมครับ
โดยเฉพาะคน
ถามทุกครั้งก็บอกว่ามีไม่มีคำถามงั้นผมถามต่อนะ
ไม่ไม่มีใครอยากเป็นลุงพลครับ
ไม่ต้องถามอีก
ไม่มีใครอยากเป็นครับไม่มีใครอยากเป็น
ไหม
มีความสุขครับ
สังเกตลุงพลครับธรรมดา
ครับ
ธรรมดา
ครับผมสวัสดีครับนะครับก็นี่แหละครับเนาะ บรรยากาศนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
วัน